สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้านาอา เอฟ ซี แฟนคลับสุขูสุขคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันนี้เป็นวันอาคารที่แปดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเมื่อวานวันจันทร์แม่ครัวไปส่งพระศิวลีกับหลวงปู่ทวดให้ เอฟ ซี ละเด้อผู้ใดสั่งจองเขามาทางแม่ครัวเนาะ <coughs> ขอประทานอภัยค่ะพี่น้อง ผู้ใดสั่งจองเขามาทางแม่ครัวแม่ครัวส่งให้แล้วเดี๋ยว ถึงก่อนหวยออก อ่ะให้พี่น้องโชคดี แล้วก็ไล่ซื้อ ไล่ซื้อผู้เปิดดวงเด้อค่ะพี่น้องเมื่อนี้ขันปูบ่ติดธุระหรือว่าแม่ครัวบ่ติดธุระ กะสิเอาไล่ซื้อเขาไปเปิดดวงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็จะไปตามแนวทางปูสี่ศูนย์เนาะค่ะพี่น้องกับเซียนโอเลขเด็ด อ่ะ ตัวเลขแนวทางกับ อ่าของอาจารย์ได้ก็ยังมีมาเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> แม่ครัว ได้ตัวเลขแนวทางของปูห้าเจ็ดแปด อยู่อัด อ่าอัฐิเพิ่นที่ว่าเพิ่น อ่า เพิ่นเพิ่นหมอดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นเผาแล้วก็เพิ่นก็หมอดแล้วอัฐิ เป็นตัวเลขที่ว่าเออมี เอฟ ซี ส่งมาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าตัวเลขแนวทางของปูหาเจ็ดแปดเมื่อคืนนี่ออกตัวใดพี่น้อง ตัวเลขแนวทางเมื่อคืนนี่ของลาวพัฒนา ออกเจ็ดแปดสายาปูเด้อพี่น้องเด้อ ออกเจ็ดแปดสายาปู เอา เลขเล่า เลขเล่าพัฒนาเมื่อคืนนี่ สองแปดเจ็ดแปด อ่ะของพิษโลกกระแตก เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็อีกหลายๆอาจารย์ที่แม่ครัวส่งเขาในกลุ่มแตกหลายค่ะพี่น้อง อ่า เอฟ ซี อ่ามีผู้ใหญ่ใจดีให้มานี่เข่าเทิงเจ็ดแปดเทิงสองแปดเด้อค่ะเมื่อคืนแม่ครัวส่งเขาในกลุ่ม <coughs> ของเซียนพิษณุโลกก็ตรงเป๊ะเนาะค่ะพี่น้องอ่ะติดตามกันต่อไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันที่ว่าส่วนผู้ใหญ่ใจดีให้มาเนี่ยแม่ครัวบ่ได้ลงช่องเด้อค่ะพี่น้องลงตั้งแต่ของเซียนพิษณุโลกเมื่อวานนี้ อ่ะคุณขอมาเราก็จัดให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของ <coughs> ปู่ห้าเจ็ดแปดอยู่อัฐิของปู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลข เป็นเลข อยู่อยู่ผงอัฐิของปู่ห้าเจ็ดแปดเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวสิให้ไปเบิ่งนำกัน เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วล่ะก็สิแม่ครัวก็สิเขียนเป็นตัวใหญ่ๆให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งอันพี่น้อง เอฟ ซี สิตีเป็นตัวใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่คือผงอัฐิของปู่ห้าเจ็ดแปดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่า เลขสามนี่ชัดเจนมากเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ มี เอฟ ซี ใจดีส่งมาให้เลขสาม แต่ว่าพี่น้องสิเห็นเป็นตัวใดเบิ่งเบิ่งซอยกันค่ะพี่น้องเบิ่งนำกัน นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งนำกัน แต่ว่าแม่ครัวนั่น เบิ่งแล้วเลขสามชัดเจนเลขห้าสิอยู่ข้างหลังบอ เลขเจ็ดสิอยู่ทางหน้าบอประมาณนี้นะพี่น้อง นี่ค่ะ หรือพี่น้องเห็นตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อยู่อ่าอัฐิของปู่เด้อค่ะพี่น้องที่ว่าเป็นผงธุลีไปแล้วแต่ว่ามาเป็นตัวเลขเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวแม่ครัวสิไปเขียนเบิ่งตัวใหญ่ๆให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ว่าเป็นตัวใด อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นอาจเบิ่งบ่ออกก็สิเบิ่งบ่ออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าคันผู้เบิ่งออกก็เห็นเป็นตัวใดกะ ผู้นั่นก็ฝันผู้นี้ก็ฝันว่าปู่เข้าไปหาแต่ว่าปู่คือบ่มาหาแม่ครัวแน่นอคือบ่เข้ามาฝัน มีแต่ปู่ มีแต่ปู่ฝันเห็นปู่ แต่ว่าแม่ แม่ครัวบ่ได้ฝันเห็นปู่จักเทียเลยค่ะ เลข เอา เบิ่งชัดเจนมากเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขในอัฐิปู่ห้าเจ็ดแปด ตามที่แม่ครัวเบิ่งแม่ครัวว่ามันสิเป็นตัวนี้แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวสิให้เบิ่งอีกเทียหนึ่งเด้อ ถ้าจัดเป็นถ้าจัดเป็นเลขถ้าจัดเป็นเลขสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าจัดเป็นเลขสามตัวสิเป็นตัวนี้ค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องกลับเอาแล้วก็ไปเป็นบนล่าง เพราะว่าบ่แม่นเลขคำนวณ เป็นเลขอัฐิที่เป็นผงธุลีแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คันแม่นบ้านเฮาก็ว่าเผากระดูกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะแม่ครัวสิให้เบิ่งอีกเที่ยนึง นี่ค่ะเบิ่งชัดเจนบ่ค่ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี สิตีเป็นตัวใดอะ ตีเขามาให้แม่ครัวเบิ่งนำในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณามักบอ อ่ะเจ็ดสามห้า เลขสามตัวเด้อค่ะพี่น้องจะจัดสองตัวคือมีเจ็ดสามสามห้าห้าเจ็ดเอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องเลขอัฐิปู่ห้าเจ็ดแปด อ่ะพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องขอบบุญขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีค่ะ